สวัสดีนะครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับวันนี้มาทำคลิปแนวแปลกสักหน่อยเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำแนวทางการตกแต่งอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่น Ultimate ที่มีระบบความปลอดภัยหรือว่าระบบ เอ ดี เอ เอส เนี่ยครบครบแบบคันนี้คันนี้แค่เห็นด้านข้างก็ลูกค้าก็เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามีพวกคิ้วซุ้มล้อหรือแผ่นเพจด้านข้างแบบตัว RS แน่นอนครับคันนี้แต่งแบบ RS นะครับแต่ว่าเน้นแค่ชุดแต่งรอบคันเท่านั้นเองเพื่อเพิ่มมิติให้ตัวรถเขาเรียกว่าให้มีคิ้วขอบเส้นสายให้มันสวยงามหน่อยตัวรถเดิมๆอย่างอื่นยังเหมือนเดิมนะครับล้อแม็กจะเป็น ยี่สิบ นิ้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวอิดพาดูรอบๆคันกันสำหรับคันนี้นะครับมีตกแต่งรอบคัน ในส่วนของตัวชุดแต่ง RS นะครับ แล้วก็ผมก็เบิกตัวโลโก้ด้านหน้าตัวนี้ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยที่เป็นโลโก้ RS ตัวนี้เบิกศูนย์แท้นะแต่ตัวพวกคิ้วกรอบตัว กระจังหน้าเนี่ยยังเป็นสีบรอนซ์แบบเดิมอยู่สวยๆแบบนี้เลยกระจังหน้าใหญ่ๆตัวระบบ เอ ดี เอ เอส ควบคุมความปลอดภัยเนี่ยยังมี ครบครันถ้าลูกค้าสังเกตนะนี่คือจุดสังเกตหนึ่งจุดนะครับ เจ้า stereo camera หรือว่าเลนส์กล้องสองเลนส์แบบนี้ มีเฉพาะในรุ่น Ultimate และรุ่น RS เท่านั้นนะครับในตัว MU-X เนาะ ไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไฟหน้า แบบ โปรเจคเตอร์แล้วก็มีตัว Daylight ที่เป็นเส้นอยู่ด้านบนตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับถ้าเราสตาร์ทรถเป็น Daylight ก็จะเป็นแสงสีขาวพอเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นแสงสีเหลืองหรือสีส้มนะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับแล้วก็มีช่อง Air Curtain แบบนี้ ในชุดตกแต่งของตัว RS ตัวนี้เป็นงานเทียบนะครับก็จะมีคิ้วซุ้มล้อสีดำเงาไซส์ใหญ่แบบนี้ก็คือทำทรงแบบ RS มาเลยแล้วก็มีตัวแผ่นเพจ แบบข้างแก้มแบบนี้นะครับพร้อม สัญลักษณ์ RS แบบนี้ อันนี้เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตัว คิ้วชายบันไดด้านล่างตัวนี้ที่ทำเป็นสีตามตัวรถนะครับก็จะวิ่งยาวไปถึงตอนหลังเลย บันไดเดิมมีมาจากโรงงานอยู่แล้ว ล้อแม็กเดิมๆของรุ่น Ultimate เป็น ยี่สิบ นิ้วอยู่แล้วนะครับแบบนี้เลยจะเป็นลายแบบนี้คล้ายๆใบพัดออกแบบมาใหม่นะครับมี texture สวยๆแบบนี้ด้วยชุดแต่งรอบคันแบบนี้มีฟิล์มเซรามิกติดตั้งให้ด้วยแล้วก็ชุดแต่งแบบ RS แบบนี้รอบคันนี่คิ้วซุ้มล้อด้านหลังแล้วก็ ตรงด้านท้ายเราก็จะมีตัวนี้ด้วยที่เป็นชิ้นสเกิร์ตด้านหลังพร้อมกับตัวครอบไฟถอยหลังตรงนี้นี่นะครับด้านท้ายสวยๆแบบนี้เลย โปรโมชั่นตอนนี้ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับรุ่น Ultimate ลูกค้าถ้าชอบ ระบบความปลอดภัย แต่ว่าไม่ได้หมายเรื่องตัวกล้องสามหกศูนย์นะครับเล่นตัว Ultimate ได้เลยคุ้มๆภายในสีหรูๆนะครับ สีพวกการหุ้มเบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับ Macchiato Brown แผงประตูด้านข้างมีเล่นเป็นตัว Piano Black ตรงนี้ก็เป็นสีออก champagne gold หน่อยนะครับแล้วก็มีไฟ ambient light ด้วยนะแต่ว่าสำหรับตัวรุ่น Ultimate จะเป็นแสงสีขาว กระจกพับไฟฟ้า ต้องกดพับเองนะครับไม่ได้พับออโต้เวลาล็อกรถ กระจกขึ้นลงออโต้เฉพาะฝั่งคนขับ แล้วก็ตัวเบาะ เบาะเป็นเบาะหนังแบบ Coolmax นะครับ ทั้งสองตอนเลยตอนหน้าตอนสองเป็น Coolmax นะครับ ตอนสามก็จะเป็นตัวหนัง พี ยู แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะสำหรับฝั่งคนขับเนี่ยปรับแปดทิศทาง ฝั่งคนด้านข้างปรับสี่ทิศทางนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนัง มาพร้อมกับตัว Paddle Shift ด้วยนะครับ ตัวนี้ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวคิ้วขอบ พวงมาลัยจะเป็นสีดำเงาแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu ตรงกลาง พวงมาลัยหุ้มหนัง ฟิล์มด้านหน้า ตัวฟิล์มด้านหน้าอ่าตัวกระจกด้านหน้านะ ไม่ใช่ตัวฟิล์มตัวกระจกด้านหน้าของรุ่น Ultimate แล้วก็รุ่น RS เนี่ยจะเป็นตัวกระจกกัน ยู วี มาอยู่แล้วนะครับ เราติดตั้งตัวฟิล์มกรองแสงเพิ่มเติมเนี่ยก็กันเพิ่มเติมคูณสองเข้าไปอีกนะครับ นี่มิติภายในสวยๆแบบนี้ ตัวกระจกมองหลังเป็นตัดแสงออโต้นะครับ แล้วก็เกียร์หก สปีด มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ออโต้เบรกโฮ อีกหนึ่งจุดที่สวยๆเลยก็คือในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ กึ่งดิจิตอลแล้วนะ ในโซนตรงกลางตรงนี้เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ นอกจากเข็มวัดรอบฝั่งซ้ายนี่จะเป็นตัว เข็มไมล์จริงๆ หน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มีมาจากโรงงานอยู่แล้วแบบไร้สายเลย เบาะหนังภายในสวยๆแบบนี้ เป็นเบาะหนังแบบ Coolmax นี่เจาะร่องเซาะรู ทำให้เขาเรียกว่าการนั่งระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ภายในโปร่งๆโล่งๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับตัว แอร์ทั้งสองตอนเลยนะ แยกกันเลยนะครับ หน้าหลัง สบายๆ ตัวแอร์ด้านหน้าก็จะเป็นแอร์แบบ ออโต้นะครับ ปรับแยกซ้ายขวา Dual Zone เดี๋ยวผมพาไปดูตอนสองกัน เปิดเข้ามาในที่นั่งตอนกลางนะครับ ก็จะเป็นเบาะ ปรับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ฝั่งนี้จะพับได้ สี่สิบ ฝั่งนู้นจะ หกสิบ เพราะว่าปกติเวลาคนขึ้นลงตอนสามเนี่ยจะขึ้นลงฝั่งซ้ายตัวรถเป็นหลัก เดี๋ยวผมจะพับให้ดู พับง่ายๆ หนึ่งคลิกเลยปึ๊บยกสุด พับขึ้นเพื่อไปนั่งตอนสามได้แบบนี้ คันนี้มีพรม หกดี ปูเต็มคันสีดำด้ายแดงให้ด้วย ผมบอกแล้วว่าโปรโมชั่นช่วงนี้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ตอนสองก็จะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C มาให้นะครับ สองช่อง แล้วก็มีช่องวางของเล็กน้อย ที่นั่งตอนสามก็กว้างๆสบายนะครับ ยังบรรทุกของได้หรือว่าจะพับราบไว้ ใส่ของให้เต็มคันได้โปร่งๆโล่งๆ เพดานหลังคาเป็นสีเบจนะครับ สวยๆแบบนี้ อ่า นี่ถ้าให้ลูกค้าดูไฟ Ambient Light น่าจะเห็นเนาะ เป็นแสงสีขาวด้านใต้ นี่เลยครับมิติตัวรถของเจ้า Isuzu MU-X Ultimate นะครับ รุ่นนี้ดียังไงระบบ เอ ดี เอ เอส สิบเจ็ด ระบบนะครับ รอบคัน มีตัวพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วด้วยสำหรับตัวรุ่นนี้ก็คือเหมือนกับตัวท็อปทุกประการ มีตัว blind spot แจ้งเตือนที่กระจกมองข้าง พวงมาลัยไฟฟ้าก็ช่วย ในเรื่องของถ้าเรารถขับออกไปออกนอกเลนพวงมาลัยดึงกลับให้อัตโนมัตินะครับ หรือว่ามีรถมาด้านข้างเราไม่เห็นนะครับ หักเลี้ยวเพื่อจะเปลี่ยนเลนรถดึงกลับให้ อัตโนมัติเลย แล้วก็มี Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่ง เรียกว่าประโยชน์ของเขาท่วมๆนะครับ รถติดๆเนี่ยสบายมากเลยนะสำหรับตัว Adaptive Cruise Control เปิดใช้งานตอนรถติดๆใช้งานได้ดีมาก ให้ดูรอบคัน ยังไงโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อิดจัดให้ทุกๆท่านอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากได้โปรโมชั่นดีๆ โทรหาอิดได้เลย ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ อิดรับเองทุกสายนะครับ สวัสดีครับ